ธนาคารออมสินจัดพิธีแถลงข่าวธนาคารผู้สูงวัย เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุของประเทศไทย และส่งเสริมให้ผู้สูงอายุยังคงสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีคุณค่า มีสถานะการเงินที่มั่นคง โดยนายชาติชาย พยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว ณ หอประชุมบุรฉัตร ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ ธนาคารผู้สูงวัยประกอบด้วยบริการทางการเงินหลากหลายประเภท ด้านเงินฝากได้แก่ เงินฝากเผื่อเรียกประชารัฐผู้สูงวัย และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษผู้สูงวัย ด้านสินเชื่อได้แก่ สินเชื่อประชารัฐเพื่อผู้สูงวัย สินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ และสินเชื่อเคหะกตัญญูดูแลบุพการี นอกจากนี้ ธนาคารออมสินยังจัดให้มีการดูแลผู้สูงวัยในชุมชนประชารัฐสีชมพู ได้แก่ โครงการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย และโครงการพัฒนาอาชีพสำหรับผู้สูงวัยหลังเกษียณอายุ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้ผู้สูงวัย สามารถใช้ชีวิตในชุมชนได้อย่างมีคุณค่า
เพราะรู้สึกว่าสิ่งแรกเนี่ยพอทราบถึง รูปแบบ ของ หลาย ๆ เรื่องในแพ็กเกจต่างๆ 5 แบบด้วยกันเนี่ยนะคะคำแรกที่รู้สึกขึ้นมาเลยก็คือความอุ่นใจ เพราะว่าบางทีในการที่เราเป็นผู้สูงอายุคืออายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยก็เรียกเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ มีทรัพย์สินอยู่นะคะคือบ้านอสังหาริมทรัพย์หรือว่าคอนโด สามารถจะไปแปลงเป็นเงินได้โดยที่ติดต่อกับทางธนาคาร แล้วก็มีหลายรูปแบบเลยนะคะที่จะตอบโจทย์ค่ะ
ทั้ง 5 บริการนี้ก็เป็นอัตราพิเศษ และก็บริการพิเศษที่เราทำให้กับผู้ที่สูงวัยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนนะครับผู้สูงวัยที่อายุเกิน 60 ปีนะครับลองมาปรึกษาธนาคารออมสินในทุกๆเรื่องครับ
เพื่อประชาชน